เพลงเต็มใจให้เป็นเพลงที่เพื่อนผม ชื่อคุณฤทธิพรอินสว่างนะครับ แต่งไว้แล้ววันหนึ่งผมก็อยากจะทำอัลบั้ม ที่ถูกแต่งโดยเพื่อนผมตั้งคอนเซ็ปต์ว่าจากเพื่อนถึงเพื่อนนะครับ แล้วเขาก็เต็มใจเอามาให้ผมร้อง ผมก็ร้องด้วยความเต็มใจก็เลยกลายเป็นเพลงที่แบบมีคนพูดถึงถามถึง แล้วก็มาเป็น ชื่ออัลบั้ม ล่าสุดของผมก็คืออัลบั้มเต็มใจให้
จากกันไปไกลแสนไกล จดจำไว้
อัลบั้มเต็มใจให้เป็นอัลบั้มที่รวบรวมผลงานเพลงที่ผมไม่ได้แต่งเอง แต่เป็น พรรคพวกเพื่อนฝูงอาจจะเป็นนักเขียน อาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง เป็นเพลงที่ ผู้คนอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นชินคุ้นหูเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่ามันเป็นเพลงที่มีคุณภาพ ดีพอที่จะกลับมาฟังได้อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าเวลามันจะผ่านไปแบบ ยี่สิบสามสิบ ปี ผมก็เชื่อว่าเพลงเหล่านี้ก็ยังไม่ยังไม่ล้าสมัย
สุขเราก็เคยร่วมเสพ เจ็บเราก็เคยร่วม
ผมว่าผมคัดสรรเพลงที่ มี มีความไพเราะ และก็มีเนื้อหาที่ ลึกซึ้ง แล้วก็สะท้อน ชีวิตแล้วก็เส้นทางดนตรีของผม แล้วก็มีความหลากหลายทางด้านดนตรี บางเพลงนี่ถึงขนาดแบบว่าเป็นร็อกเลย แต่ก็เป็นร็อกที่ยังยังคงละมุนหูอยู่ แล้วก็เรียบเรียงบันทึกเสียง อย่างดี
กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกล จดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม